สวัสดีครับ พบกันเช่นเคยครับ ผมบีร้าน vilas one stop service วันนี้ผมมาจัดชุดยกนะครับ เป็นเจ้า VIGO นะครับ ยก แปด นิ้วนะครับ โดยชุดยกชุดนี้มาเป็นของ Sun Suspension นะครับ คันนี้ก็ชุดยกนะครับ ก็ประกอบไปด้วยคอม้าก้อนยกต่างๆ spacer เพลากลางต่างๆ และคานหน้าคานหลังนะฮะ ตอนนี้ทีมช่างเราก็กำลังติดตั้งอยู่นะครับ ส่วนด้านหลังเราได้ทำการลองก้อนและใส่แหนบแอดเข้าไปนะครับ และที่ขาดไม่ได้นะครับก็คือชุดโช้คนะครับ ตัวนี้เป็นของ Profender OEM สองจุดห้า นะครับ ด้านหลังเป็น SUBTANK ปรับ แปด ระดับนะครับ ปีกนกบนนะฮะก็เป็นปีกนกของ เอส พี ซี นะครับ เรามีการแก้ไขเบรกต่างๆ ด้านหน้าเนี่ยเราก็ทำการเปลี่ยนซ่อมต่างๆ พร้อมผ้าเบรก Nexter Pro Spec นะครับ คันนี้เลือกใช้ แม็ก LENSO MAX วัน นะครับ พร้อมรัดยาง บี เอฟ สามหนึ่งห้า เจ็ด ห้า หก หรือ สามสิบห้า นิ้วนั่นเองนะครับ เป็นยาง mud terrain เค เอ็ม สาม ค่าย บี เอฟ นั่นเองนะฮะ แล้วที่เพิ่มเติมมีการ remap กองหลัก เนื่องจากรถคันนี้เนี่ยมาอืดมากนะครับ รถ สิบ ปีลูกค้าไม่ค่อย maintenance นะครับ แล้วรถมีอาการอืดมาก เราทำการ remap ดูดไฟต่างๆ เขียนเข้าไปนะฮะ เดี๋ยวเสร็จแล้วเรามาชมกันครับ คันนี้บอกเลยว่าต้องการ clean clean นะฮะ ไปดูกันครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเรากระโดดเนินสั้นๆเล็กๆนะครับ ไปดูกันครับ ไป นิ่งครับในรถสูงๆอย่างนี้สามารถขับใช้ชีวิตประจำวันได้ปกตินะครับ เสร็จเดี๋ยวเราไปดูสวดส่งข้างนอกกันดีกว่าว่าเป็นยังไงนะครับ ก็เรียบร้อยไปแล้วนะครับสำหรับเจ้า Toyota HILUX VIGO คันนี้นะครับ ที่ทำการยก แปด นิ้วนะครับ ก็ test งานพร้อมส่งงานรับรถได้นะครับ วิ่งอยู่ตามเกณฑ์นะครับ ก็เพื่อนๆท่านใดนะ สนใจอยากยกแบบนี้นะครับ อยากจะมีกันชนหรือเป็นรุ่นไหน ทักหาเราตามนี้นะครับ วันนี้ไปก่อนขอบคุณครับ